สวัสดีครับมเมริคมาอีกแล้วเนาะเมริคมาอีกแล้วไทยสีเอียงเอลยเอียงเอลยไทยสีเอียงเอลยหมกปลาลูกขอบหมกปลาลูกขอบหมูแมนหมูแมนก๋วยเตี๋ยวนะครับก๋วยเตี๋ยวผักสดนะครับจากร้านไหนเดิกทิ้งเลี้ยงไว้ด้านล่างก็เมริคมากินก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่นะครับ ทั้งบ้านผมเอิน่วยเลยทั้งคนเอิ็ยังของพ่อลัวแต่จัดไปข้างนึ่ง

để tiếp lại được cái cái phần <San> với cái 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 sai thêm tí ông phải cần đổ <San> ra <San> cái này nó đi xuống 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 xuống